มีคนอยากเจอคุณจากยโสธรนะในประเทศไทยก็มีนะ ในประเทศไทยก็มีเป็น FC อาจารย์นี่แหละ <laughs> FC หมอลูกหมูเนาะโอเคมีคนอยากเจอคนสุดๆเลยวันนี้นะ นี่ใครเอ่ยดูซิดูซิว่าใครเอ่ยอะดูซิว่าเป็นใคร รู้ไหมในใจมีใคร ต้องรู้แหละว่าเป็นใครนะคะ Page of Pentacles นะคะคนนี้นะคะถ้าท่านผู้หญิงมาดูก็แหม ผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังเหมือนแบบหน้าตาพิมพ์เผาจังเลยจุ่มจิ๋มกระจุ่มกระจิ๋มเนาะคนที่ อยากเจอคุณอะนะคะจุ่มจิ๋มนะคะ จุ่มจิ๋มนะก็เปรียบเหมือนคนหน้าตาดีอะ จิ้มลิ้ม หน้าตาดีจิ้มลิ้มใจดีนะคะ ตัวมาเท่จังเลยถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนแบบแมนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนใจดีใจดีนะอยู่แดนไกลไม่ได้ค่ะภูเขากั้น ขวางระหว่าง คุณใจตรงกันนะ ใจตรงกันนะแล้วก็ ไลฟ์สไตล์นะคะความคิดเห็นความอ่านที่คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะเป็นคนใจดีทั้งคู่มีความรักมีความเมตตามีความหวังดีให้กันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในใจกันเยอะนะคะระหว่างคุณกับเขาเขากับคุณเนี่ยนะคะมันเหมือนแบบคอนแทคกันหรือคนที่กำลังรักชอบกันเข้าใหม่ปามันแต่งงานกันใหม่ๆหรือแฟนทำงานอยู่ต่างประเทศ <laughs> คุณอยู่นี่อีกที่หนึ่ง ใจเขาดีใจเขาดีนะรวมไปถึงใจเขาด้วยนะใจเขาดีนะคะใจเขาดีมากนะคะเป็นคนใจดีมีน้ำใจ ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะธาตุดินนะคะแล้วก็วันจันทร์ด้วยวันพฤหัสด้วยเหมือนครูบาอาจารย์จิตใจดีอ่อนน้อมอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตน นะคะแล้วก็เป็นคนที่ละเอียดละออ การแต่งตัวแหม่ ช่างมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองเหลือเกินโดนใจเหลือเกินไอ้คนที่อยากจะเจอคุณเนี่ย มันเหมือนตัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเฮ้ย อยากที่จะมีความรักละอยากที่จะเปิดตัวละอยากที่จะเปิดใจละ นะคะพฤษภกันมังกรค่ะนะคะคนวันจันทร์นะได้หมดอะค่ะคนวันจันทร์นะ คนวันจันทร์ค่ะชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะคนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะนะคะเป็นคนอ่อนหวานเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีความโรแมนติก คนแดนไกลนี่เขาโรแมนติกนะ คนแดนไกลโรแมนติกเกาหลีก็ได้ญี่ปุ่นเกาหลีจีนฮ่องกงอะไรได้หมดแหละค่ะเอเชียยุโรปได้หมดนะคะตั้งแต่อาจารย์เกริ่นไปตั้งแต่แรกก็ดูสิคะนะคะเขามีบ้างก็เหมือนว่าตรงนี้ก็เป็น3ขีดใช่ไหมเป็นข้าราชการได้นะคะเป็นข้าราชการที่มีขีดมีบ้างอยู่ในขนบธรรมเนียมอยู่ในศีลธรรมเป็นครูบาอาจารย์ได้ค่ะคนนี้นะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติเขาเป็นคนโรแมนติกมากกว่าคุณไอเรามันเป็นคนตรงส่วนเขาว่าโรแมนติกมากจ๋าเลยจ้ะ เป็นคนโรแมนติกจ๋าเลยจ้ะเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่มีโมเมนต์ทางความรู้สึกที่ดีมากและตัวเขาเนี่ย ก็เป็นคนที่มันเหมือนแบบมีช่องว่างระหว่างความรู้สึก ช่องว่างระหว่างความรู้สึกตัวเขานะเป็นคนที่ มันเหมือนตัวเขาก็ มีบริบทของความรักเยอะเหมือนกันนะละเอียดละออนุ่มนวลชอบธรรมชาติ ละเอียดกว่าเราอีกเราเนี่ยเหมือนคนละเอียดละออไม่ละเอียดหรอกโกกะโบบะ <laughs> เอาสิโกกะโบบะเรามันเป็นคนแบบโกโก้อะแต่มันก็มีความน่ารักแหละคนคนนี้อยากเจอคุณ ทำงานเยอะ อยากเจอจังเลยอะหัวใจที่มันแบบต้องการอะไรเงี้ย <laughs> ก็จริงอะโบบะโกกะไปเรื่อยชอบทำอะไรตลกตลกไอ้ที่เขาอยู่กับคุณได้อะเขามีระเบียบเรียบร้อยมีความนิ่งถึงเขาจะ ลูกไม่ต่อพ่อไม่รวยแต่เขามีความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีความเป็นใจดีรักเด็กรักเด็กรักผู้ใหญ่ นะคะบางคนหน้าตาแบบ <laughs> ซองโจร แต่ว่า มีคนใจดีอย่างเงี้ยจะมีความเป็นระเบียบกับคุณคุณโบ๊ะบ้าโกก้าไปเรื่อย <laughs> แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้แบบวางไม่เป็นชิ้นเป็นอันถ้าเป็นคู่รักคู่สามีนะแฟนต้องเนี่ยเขาเป็นคนเก็บให้คุณ นะคะหรือถ้าเป็นภรรยาภรรยาเป็นคนเก็บคุณก็ ไม่ไอ้นี้หรอกเนาะ นะ คนอ่านไพ่นี่ก็ยิ้มตามนะเพราะรับพลังบวกจากคุณแล้วก็เป็นคนมีศีลมีธรรมค่ะไพ่ใบนี้นะคะยังรวมไปว่า The Hermit Hermit ความนิ่งสงบความเงียบงันเป็นคนที่ค่อนข้างโลกค่ะโลกส่วนตัวสูงมาก โลกส่วนตัวสูง The Hermit นะเหมือนนักพจน์เหมือนนักบวชที่จำศีล ถ้าเป็นนักพจน์นักบวชก็อยู่ในป่าในเขาก็คือชอบธรรมชาตินั่นแหละไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร จะพูดแบบ ลักษณะภายนอกอ่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อยพูดเยอะมีความรู้อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็พูดน้อย ไม่อยากที่จะเจอใครไม่อยากที่จะเจอสังคมชอบอยู่เป็นโลกส่วนตัวเยอะชอบอยู่ในถ้ำชอบอยู่ในบ้านในห้องสี่เหลี่ยมมีโคมไฟมีตะเกียงคือก็โรแมนติกอะค่ะมีไม้เท้าอันหนึ่งคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาชอบสวดมนต์ภาวนาขอพรคือนี่เป็นคำเปรียบเทียบจากไพ่ยิปซีนะ นี่อธิบายตามไพ่เลยนะแล้วมีคลุมปกคลุมเนี่ยแล้วคนคนนี้เหมือนแบบมีอันนี้ด้วยนะมีถ้าเป็นป่วยก็มีนะมันเหมือนโรคประจำตัวภูมิแพ้ไอจามน้ำมูกช่วงนี้นะเขาก็จะเป็นบ่อยในช่วงนี้ถ้าคุณดีลกับเขาหรือคุณคุยกับเขาคนที่อยากเจอเนี่ยเขาก็มีแบบโรคประจำตัวคือภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แพ้ครีมแพ้สารเคมีนะคะแต่งหน้าแต่งตัวบ่อยก็อย่างนี้แหละ <laughs> มิดชิดไปอะไรแบบนี้เนาะอ๋อสิวขึ้นเต็มหลังอะไรเงี้ยแหมแม่หมอไปเห็นเขาถึงมันก็ไพ่มันก็ขึ้นแบบนี้แล้วเนาะ โอเคค่ะคนนี้เป็นคนที่เหมือนพระ จำศีลภาวนาที่อยู่ใน ห้องเป็นนักพจน์เป็นนักบวชที่เป็น พระชาวบ้านก็เปรียบเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะนิ่งมากสุขุมนุ่มลึกเป็นครูบาอาจารย์ที่ ความจริงมันน่าจะมีความเบื่อเนาะแต่มันไม่เบื่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีลูกเล่นมีโมเมนต์มีคำพูดที่เหมือนแบบ มีคำพูดตรงไหมตรงไหมมีคำพูดที่มันเหมือนแบบมันโดนใจคุณมากๆอะแล้วเขาก็เป็นคนโรแมนติกคนไม่พูดแต่โรแมนติก พออยู่ด้วยแล้วมันโดนใจคุณจริงๆคนคนนี้ที่อยากเจอคุณนะคุณน่ะเป็นคนโกกะโบบะ <chuckles> แต่คุณก็เป็นคนที่น่ารักสำหรับเขานะ คุณเป็นคนน่ารักสำหรับเขาเขาจะคอยเป็นห่วงคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความเรียบร้อยหรอก ตะมุตะมิไม่เรียบร้อยลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบเครียดจริงๆอ่ะร่าเริงแจ่มใสนะคุณอ่ะแต่คุณเครียดคุณมีเรื่องเครียดมากกว่าเขา เขานี่มีสติไงกว่าเขาจะเครียดได้เขาไม่ได้เครียดนะเขามีสติเขามีปัญญาที่เขาจะคิดไตร่ตรองวิเคราะห์แยกแยะประเด็นออกไปอะไรเงี้ยแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบคุณเครียดง่ายแล้วคุณจะออกแสดงออกสีหน้าและแววตาแล้วเมื่อไหร่นะคะที่คุณเครียดเนี่ยคุณจะลงกับเขาคุณจะใส่อารมณ์กับเขา <chuckles> หรือพูดจาไม่ดีเนี่ยคุณก็เครียดนะเหมือนแบบคุณตามเขาคุณโทรหาเขาคุณส่งข้อความแล้วเขาอะตอบช้าคนคนนี้ตอบช้าค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อความแล้วแทบจะไม่เล่นไอทีอะไรเลยไม่ค่อยมีความรู้ไอทีมีก็ไม่เล่นรำคาญโลกโซเชียล ไม่ได้เหมือนคุณคุณดูส่องตลอด TikTok ฉันดูหน่อยสิส่องหน่อยดิไอ้ เพจฉันดูหน่อยสิ ยิ่งตอนนี้ F เก่งนะคุณอะ F เก่งเขาเนี่ยไม่มีอะ ธรรมชาติชุดยังไงชุดยังไงยูนิฟอร์มยังไงยูนิฟอร์มยังไงไม่มีเปลี่ยนจ้าคนคนนี้นะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแต่เขามีความรักเยอะนะเอาง่ายๆคนที่อยากเจอเนี่ย เขามีความรักมากเพราะเขาโรแมนติกไงเธอเขามีความรักเยอะมากและเขาก็เป็นเหมือนแบบ อันนี้อ่าน random ผสมดวงนะคะทุกคนคุณโชคดีนะคะที่เข้ามาดู อ่ะ อันนี้นะคะเขามีความรักเยอะมากละเอียดอ่อนใจน้ำใช่ไหมเป็นธาตุน้ำด้วยก็ได้นะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำแหม มอบส่งมอบส่งต่อแหละแล้วคุณน่ะเขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณน่ะต้องการความรักแบบนี้นะคุณต้องการอยู่แล้ว มันช่างแหมละเอียดออละออจังเลย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าผิวเผาการมองจ้องมองกัน เหมือนแบบตัวเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณน่ะก็บอกแล้วว่าโกกะโบบะอย่างนี้เขาจะไม่เป็นห่วงยังไง เหมือนชาวบ้านเขาที่ไหนล่ะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย เอาสิ มันเหมือนแบบเขาปล่อยวางไม่ได้จากคุณน่ะ ทั้งเป็นห่วงทั้งทนุถนอมนะ แล้วเขาก็เหมือนแบบคุณไม่เหมือนคนอื่นน่ะ แล้วก็เชื่อคนง่ายคุณน่ะชอบเอฟชอบอะไรอย่างเงี้ยจะผิดหวังจากการเอฟตลอด <laughs> เอฟเครื่องสำอางบ่อย บางครั้งที่เป็นถ้าเป็นสามีคุณก็แอบดูแม่อาทิตย์นี้มาอีกแล้ว อาทิตย์นี้มาอีกแล้วเอฟบ่อย เอฟเก่งใช้เงินเก่งคุณอะส่วนตัวเขานะบอกได้เลยนะคะ ส่วนตัวเขานะบอกได้เลยว่าตัวเขาไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกนะคะเขาทำงาน นะคะทำงานนะคะ จะบอกว่าธาตุลมก็ได้นะคะสวัสดีจ้าทุกคนจะบอกว่าธาตุลมชาวราศี กุมเมถุนตุลเป็นคนตรงแต่เป็นคนตรงที่อะไรที่อะไรขยาย Hermit ที่อะไร ตรงที่มีธรรมะจะไม่พูดมากพูดน้อยแต่เวลาเรื่องงานอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่ามายุ่งกับเขานะ เขานี่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยมีเกณฑ์เดินทางบ่อยต่างจังหวัดบ่อยดีลงานบ่อยประสานงานบ่อย ถึงจะมีเรื่องเครียดไม่เคยที่จะเอาเรื่องเครียดมาใส่ หัวสมองของคุณเลยคุณด้วยซ้ำจุกจิกโบ๊ะบะกับเขาตลอด <laughs> ตรงแล้วปากแซบแต่ช่วงนี้จะแซบน้อยหน่อยเพราะว่าเขาก็รู้และเห็นใจคุณแหละเพราะว่าบางทีน่ะแหม ส่งลิงก์ส่งไลน์ไปก็กว่าจะตอบครึ่งวันค่อนวันรู้ว่าคุณน่ะน้อยใจเขาอยู่ไม่ใช่ไม่รู้นะฉลาดนะคนเนี้ยแต่น้อยใจแต่ก็เขาไม่มีอะไรอ่ะเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีปัญหาอะไร เขาก็เลยคิดว่า พอเขาไม่ได้ส่งสัญญาณหรือส่งอะไร อะไรแบบนี้เขาก็เลยปล่อยผ่านไปเพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ คือคบกันมาต้องขนาดนี้แล้วอะ จะยังไม่เข้าใจกันอีกอะไรแบบนี้แต่เขาเป็นห่วงคุณเอาเป็นว่าเขาเป็นห่วงคุณทำงานตรงนี้ก็ดีลงานอยู่ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทก็ดีลงานตลอด เหมือนขับเคลื่อนเห็นไหมคนนี้พายเรือหกดาบต้องควบคุมทั้งสถานการณ์อารมณ์ลมด้วยไม่รู้จะทิศทางไหนมาต้องเจอคนดีลเยอะแยะมากมายแล้วก็แล่นไปเพื่อไปหาจุดหมายแล้วปลายทางเพื่อจะประสบผลสำเร็จในชีวิตเพราะว่าเขาก็เป็นผู้นำคนนะเนาะมันก็ต้อง รับผิดชอบเยอะมีภาระหนี้สินมีการลงทุน ปากแซบค่ะปากแซบนะ <laughs> มีภาระหนี้สินที่ต้องดูแลภาระผูกพันกับธนาคารทำธุรกิจกับธนาคารธุรกิจกับคนดีลต่างประเทศอะไรแบบนี้เขาต้องนิ่งและมีสติเอามากๆบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ ต้องใช้ความนิ่งใช้ความละเอียดใช้สติใช้ปัญญา ปัญญาคือเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจเขา เขาไม่พร่องนะคะในการ เขาไม่พร่องต่อการวางตัวมีมาดนักธุรกิจ หน้าเกรงขามนิ่งๆช่วงนี้นะคะหลังจากที่ชอบใส่เสื้อสีขาวมาตลอดก็ชอบใส่เสื้อที่มีสีสันแหละตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยเป็นต้นมาลักษณะการแต่งตัวจะโดดเด่นมากๆคนนี้ก็ดาวจันทร์ไง นะคะจะไม่อ่อนโยนได้ยังไง ดาวจันทร์ดาวพฤหัสค่ะครูบาอาจารย์ นะคะเขาชอบแต่งตัวโอ้โหมองยังไงก็สนใจคุณอยากที่จะเจอคุณถึงคุณจะโกกะโบบะ <laughs> เขาก็สนใจคุณนะ ดอกไม้เห็นไหม ความละเอียดละออในใจเห็นไหมถ้วยเห็นไหมส่งมอบถ้วยให้มีถ้วยให้กันอีกแล้ว ห่วงอะช่วงนี้เขาจะห่วงหรือห่วงคุณเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า สังเกตว่าคุณเครียดมีเรื่องในใจเยอะ คุณไม่ค่อยเปิดเผยในใจให้ใครได้รับรู้หรือให้เขาได้รับทราบ มีเรื่องในใจ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องไม่สบายกายตัวคุณเองนะ ดอกไม้เห็นไหมคะถ้วยแห่งความรักสัญลักษณ์นะคะ ความรักดอกไม้ที่บริสุทธิ์คือคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนใจบริสุทธิ์ ซื่อตรง ซื่อสัตย์ เป็นคนตรงๆที่ซื่อสัตย์ แล้วก็ ไม่ค่อยที่จะ ห่วงเนื้อห่วงตัวกับใคร เป็นคนที่ ไม่เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วเขาก็จะมีความหึงหวงอยู่ไกลๆนิดๆนิดๆนะคะ นะคะเขามันเหมือนแบบ ถ้วยแห่งความรักใช่ไหมถ้วยใบเนี้ยมันเป็นถ้วยทั้งมีทั้งดอกไม้ มีทั้งน้ำที่อยู่ในถ้วยเนาะ มันมีทั้งใบไม้ที่เป็นสีเขียวคือธรรมชาติของคุณอ่ะมันตราตรึงใจเขา แล้วคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรัก โอเคแหละ เขามองว่าคุณอะเจอสังคมคนเยอะแยะมากมายแต่ทำไมคุณถึงไม่ไปจากเขา ซึ่งแน่นอนคุณก็สามารถที่จะหา ใครก็ได้ที่เข้ามาฮีลใจคุณ ถ้าเขาก็คุณอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ไป อันนี้นะคะคือสิ่งที่เขาประทับใจมากเขาไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะเพราะเขาไม่เจ้าชู้แล้ว เขาไม่เจ้าชู้เลย เขาก็เหมือนคุณนะคะเจอคนมากหน้าหลายตาหลายสังคมตั้งแต่ล่างยันบนบนยันล่างเพราะเขาต้องดิว ก็เปรียบเสมือนพ่อค้าเหมือนกัน นักธุรกิจที่ต้องดิวต้องคุยกับคนต้องให้ใจคนให้ใจเพื่อนฝูง เขาไม่อยากต้องการไม่ได้ต้องการค่ะเพราะมันแบบบางทีนะเขาไปเจอสังคมที่มันเยอะแล้วไงคุณ เขาไปเจอคนที่เยอะๆมากแล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเหมือนออกไปจากบ้านไปอีกกลับมาแค่อยากจะที่จะ คุยกับคุณวันนี้ ถึงแม้ใจอะมันเจอคุณไม่ได้ หรือกายมันเจอคุณไม่ได้แต่ขอให้สายตาอยู่ในคุณแบบให้คุณมองเห็นก็ยังดีคอวิดีโอคอล หรือโทรหากันก็ยังดี เอาน่าที่รัก เขาก็คิดนะว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรที่มันโอ้โหตอบโจทย์ทางด้านเรื่องความรักกับคุณเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เขารู้ว่าตัวคุณน่ะ เข้าใจ บริบทของความรักจริงๆเข้าใจเข้าถึงจริงๆ แล้วคุณก็จริงๆอะคุณเป็นคนกุกกะโบบะแต่คุณมีสติและปัญญาที่จะอยู่กับเขาได้เขาพูดอะไรแล้วเป็นอีกข้อหนึ่ง ที่เขาพูดอะไรแล้วคุณอะเข้าใจ เข้าใจเขา มีคุณคนเดียวที่เข้าใจเขา ไม่น่าเชื่อใช่ไหม โอ้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมที่คุณเข้าใจเขาอะ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์ไหมบางครั้งคุณก็พูดคิดว่าคุณพูดไม่รู้เรื่องหรอกแต่เวลาถึงสถานการณ์จริงๆแก้ไขจริงๆ คุณสามารถให้ความคิดกับเขาได้เขาไม่ได้ที่จะหยุดฟังใคร ง่ายๆถ้าไม่เก่งกว่าเขาไม่มีทางฟังค่ะแต่เขาโดนใจตรงที่ คุณไม่เจ้าชู้คุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอะไรอย่างนี้นะมันหมายความว่าคุณไม่ได้พาคุณไปในทิศทางที่มันไปเจอคนที่มันไม่ดีอ่ะ นั่นนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเหมือนกับเขา เก็ตคำพูดเขาที่เขาอธิบายไปไม่ว่าจะเป็นธรรมะเป็นความรู้หรือเขาจะพูดภาษาอังกฤษให้คุณฟังหรือพูดอะไรศัพท์ยากๆอ่ะ <laughs> เข้าใจเขานะคุณอ่ะ เก่งอ่ะพอถึงสถานการณ์จริงๆคุณเก่งคุณเรียนรู้คุณสามารถคุยกับเขารู้เรื่องเพราะเขาเป็นอินดี้คุณโลกส่วนตัวเยอะอีโก้เยอะจ้า ไม่แปลกค่ะ ไม่แปลกเลยที่เขาจะเป็นแบบนี้แล้ว The Fool The Fool คือการเดินทางอิสระ เป็นคนที่ไม่ชอบยึดติดกับอะไร เป็นคนที่เหมือนแบบตัวเขาอะโดยนิสัย ส่วนตัวเลยโลกส่วนตัวเยอะ อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปเขาไปแล้วเขาถึงบอกคุณและข้อเนี้ยก่อนหน้านั้นคุณจะรับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยคุณรับได้ในสิ่งที่เขาเป็นนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เขาโหประทับใจแล้วรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ดีมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์กับความรักในครั้งเนี้ย เขาอยากเจอคุณค่ะเขาอยากสร้างมิตรไมตรีความสัมพันธ์ไปกับคุณ ไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปไหนเลย เพราะเขารู้ดีว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วจากไหนเนาะเพราะคุณก็คือคุณ คุณคือคนที่เหมือนแบบไม่ได้ต้องการเรียกร้องหรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอันนี้ชอบมาก เขาชอบมาก คุณไม่ได้เรียกร้องความสนใจจากเขาคุณแมนอะ คุณแมนมาก ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วคุณก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วจริงๆอะก็มีบ้างแหละเนาะแหม แมนแมนแล้วก็มีบ้างแหละที่มีเหมือนแบบ จริงๆเราก็มีเล่ห์เหลี่ยมนะไม่ใช่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะเราเรียกร้องความสนใจเยอะเหมือนกันนะคุณรู้ไงคะว่า สถานการณ์ที่คุณจะอยู่กับเขาเป็นยังไงรู้อารมณ์ของเขาและชอบแบบไหนจริงๆคุณเก่งนะคุณสามารถที่จะรู้ว่านิสัยใจคอ หรือนิสัยอันแท้จริงของเขาต้องการอะไร ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอคุณลงดีเทลความรักไปกับเขาแล้วคุณสนใจคุณละเอียดอ่อนคุณเหมือนแบบ สนใจเขาอะแล้วคุณจะรู้ว่าเขาต้องการหรือชอบอะไร ฉะนั้นคุณก็เป็นคนที่ปรับตัวง่าย แล้วคุณก็ผ่านด่านเรื่องความรักกับเขามาแล้ว หรือเจอความรักก่อนหน้านี้ไม่ดีมา คุณก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันจะใช่ เดี๋ยวมันจะใช่เอง และ คุณเชื่อไหมว่าคนที่ จะเป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจพูดแบบ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่ ชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมเยอะอะต้องยอมคุณอะ เก่งนะเราอะ ไม่ธรรมดานะ <laughs> ก็มีความขี้งอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาหึงคุณนะ ไอ้ที่บอกว่าเขาไม่ คุณไม่ชอบเขา เขาไม่ คุณไม่ชอบเขาอะไรแบบเนี้ย เขาก็หึงคุณแหละ เขาก็พยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณ นะ พอเขารู้แล้วว่าคุณน่ะไม่ใช่แบบนั้นนะ เขาก็เลยปล่อยวางได้ นะคะ เขาอยากเจอคุณ อยากอธิบาย อยากพูด อยากพาไป กินไปดื่ม หรือทำให้คุณประทับใจ อย่าเจอสังคมที่มันเปิดโอเพน อย่าเจออะไรที่มันรู้สึกว่า โอ้ย มันรู้สึกดีมากๆ พลังงานนี้เป็นของคุณนะ อย่าลืมนะ มีคนอยากเจอคุณสุดๆเลย วันเนี้ย อยากเจอ อยากพูด ไม่เจอตัวเป็นๆ ไม่เป็นไรจ้า โทรให้หน่อยได้ไหม หรือโทรไปอีกได้ไหม บางทีนะ กำลังอยู่กับเจ้านาย สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเจ้านาย เห็นข้อความแล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะคุยได้ หรืออยู่ที่วัด ถือศีลปฏิบัติธรรม แต่เอาจริงๆแล้วอะ คุณรู้ไหมว่าเขาแอบมอง แอบสังเกตคุณ หรือใจเขาอะ รู้สึกว่ามันพัฒนาไปกับคุณอะ ตั้งแต่ หลายเดือนแหละที่ผ่านมา เพราะอะไร เพราะตัวคุณโดดเด่นทางด้านเรื่องพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด mindset การแต่งตัว ความละเอียดอ่อน การวางตัว ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณ ถึงคุณจะโกกะโบบะ หรือคุณแบบ คุณก็มีมุมที่มีเสน่ห์อะ คุณเป็นคนที่สร้างสีสันและสร้างรอยยิ้มให้กับเขา อยู่ตลอดเว คุณปล่อยผ่านได้กับสิ่งที่มันเป็น เรื่องเกี่ยวกับ ปล่อยวาง คุณรู้ ไงที่ผ่านมา พลังงานและจิตใจของ คุณมันเต็มล้นเปี่ยม ความที่คุณไม่ได้โลภมาก หรือคุณไม่ได้ต้องการที่เรียกร้องเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วมันเป็นความสบายใจของคนสองคนที่คบกัน เอาล่ะ มันก็มีแหละ แหม กว่าจะมาคบกันถึงด้าน ตรงนี้แล้วมันก็ต้องผ่านด่านอะไรมาเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้ความรู้สึกที่มันแบบจุกอกหรือไม่โอเคสำหรับคุณมันได้ผ่านมาแล้วล่ะ นะคะ มันได้ผ่านมาแล้ว โทรได้โทรเลยนะคะ ไลน์ได้ไลน์เลย ทักได้เลยนะคะ เพราะเขาต้องการที่จะเจอคุณ อยากดิว อยากพูด อยากเจรจา อยากสานสัมพันธ์และไปต่อกับคุณ อยากให้คุณรับรู้ว่าตอนนี้เขาอยากเจอคุณมากนะ ไม่มีเรื่องอะไรก็แค่คิดถึงค่ะ คิดถึงในความที่เป็นคุณ คิดถึงความต้องการ คิดถึงบางมุมที่เป็นคุณ และคิดถึงหลายๆฟีลที่เป็นคุณ อะไรก็ตามที่อยู่ณตรงนี้ หรือบทบาท ความหน้าที่ หรือพลังงานความสำคัญของใจ หรือสิ่งต่างๆที่เป็นน่ะ เขาบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยได้รู้สึกแบบนี้หรือเกิดขึ้นช้อยแบบนี้กับใคร ซึ่งพอเกิดขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลย นะคะ โอเคเนาะคนเดินไกลไหมได้ค่ะ หมุนเวียนปรับเปลี่ยน อยากจะปรับเพื่อความรักครั้งนี้ หรืออยากจะดีลกับคุณหรือไปเพื่อความรักครั้งนี้ พลังงานต่อพลังงานความรู้สึกทั้งจักรวาล ทั้งพลังงานบวกทั้งคุณกับเขา เป็นคนที่มีจิตใจและศีลธรรมดี นะคะ ก็มีบ้างที่ขัดแย้งทางความรู้สึก ก็มีบ้างค่ะที่ขัดแย้งทางความรู้สึก แต่ก็ปล่อยวางกันได้เนาะเป็นเพราะว่าเป็นความรักแบบ ความชอบแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันไม่ใช่เหมือนเด็ก นะคะ มันผ่านช่วงจังหวะที่มันเป็นเด็กไปแล้ว อะไรที่มันแย่ๆก็ปล่อยวางไป เขาก็คิดแบบนี้นะ ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ ปล่อยวางไปเถอะ แล้วความรักมันก็ดีขึ้น เขาเหมือนตื่นรู้เพราะคุณนะคะ ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ทำไมจะต้องมาเครียดกันด้วยอะไรเงี้ย นี่ตัวเขานะคะ มุมมองความรักเขาเป็นคนพลังงานดี ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเอง ไม่เจ้าชู้ค่ะ ทั้งคุณและเขาในช่วงนี้ แต่ก็มีหึงหวงกันบ้าง อะไรแบบนี้ แบกรับปัญหาภาระของครอบครัวไว้ทั้งคู่ ไม่มีเวลาที่จะมาเจ้าชู้กับใคร เป็นคนตรงและปากแซบกันทั้งคู่นะคะ โบบาโกกะเขาก็มองว่าเป็นคุณ และก็เจ้าอารมณ์แต่มีเสน่ห์ทั้งคู่ค่ะ เสน่ห์ของคุณทำให้เขาอยากเจอคุณวันนี้ค่ะ และคิดถึงมาก คิดถึงที่สุด เดอะซัน ก็ใจเขาที่มีความปรารถนาที่จะเจอคุณ วันนี้พลังงานภาพรวมเป็นของคุณนะคะ เชื่อว่ามีคนยิ้มอยู่ค่ะ รับพลังงานดีๆนะคะ จากแม่หมอลูกหมูคนนี้นะคะ พร้อมเป็นกำลังใจให้และ support ทุกคนเสมอนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนยิ้มนะคะ แล้วมีความสุข ดู random แล้วไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ และมีความสุข จะทำอะไรก็ได้ ให้เรารู้สึกตึงเครียด คลายเครียด แล้วไปหยิบจับอย่างอื่นบ้างนะคะ มันจะได้ทำให้ สมองเล่น แล้วก็ ทำให้เรารับพลังงานดีๆของตัวเองด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Love you I love you you love